คนท้องมีโอกาสติดเชื้อโควิดมากกว่าคนปกติไหม อันนี้เป็นคำถามที่คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ มีความกังวลใจค่ะ ในข้อมูลที่มีในปัจจุบันนะคะ พบว่านะคะคนท้องมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโควิดนะคะ เสี่ยงพอๆกับคนธรรมดาค่ะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือไม่ได้ลดลง เพราะฉะนั้นนะคะ การดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับการรับเชื้อนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของการสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เจล รวมทั้งการหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ชุมชนต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานค่ะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ การรับเชื้อในปัจจุบันพบว่ารับจากคนใกล้ตัวมากกว่านะคะ คนที่เรามองเห็นว่าไม่มีอาการหรือคิดว่าไม่ติดเชื้อ ก็อาจจะเป็นคนที่กำลังติดเชื้ออยู่ แล้วก็แพร่เชื้อมาสู่เราได้ ดังนั้นนะคะ วิธีการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก็คือในเรื่องของการสวมแมสค่ะ โดยเฉพาะในเวลาที่มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปสังสรรค์หรือไปมีตติ้งในช่วงนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคนที่ไม่มีอาการหรือคนที่เราพูดคุยด้วยนั้น จะมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดเลยค่ะ